ครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มานาตาคือเก่าครับวันนี้ครับ สิมาหาหน่อไม้ครับ ไปเฮ็ดหน่อไม้เปรี้ยวครับวันนี้ครับ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มครับ นี่ครับ นี่ก็ไผ่บงครับ ไผ่หวาน ไผ่กิมจูครับ หลายอย่างนี่ หอมเมียง ช่วงนี้เขากำลังเขียวครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิไปข้างในแล้วครับ ไปหาก่ออยู่หัวนาพุ้นครับพี่น้อง ไปหาเบิ่งนะครับ โดนๆ ได้ลงคลิปให้เบิ่งพี่น้องนะ ไปกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งหน่อไม้ครับ นี่ครับ บรรยากาศต้องไฮ่ต้องนาครับ มิถุนาแล้วครับ นี่ครับ บักขามเพิ่นกะ ขามพันธุ์เกษตรฝักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ ป่ากล้วยแน่ เป็นหอมเมียงครับ รอบๆ นะครับ นาตาครับ นี่ครับ กะฮกแน่พี่น้องผู้เฒ่าเนาะ ลูกหลานบ่ใครได้มาเฮ็ดซอยเลยครับ เฮ็ดแต่งานนะครับ นี่ครับ แก้วมังกรนะครับ เพิ่นกะปลูกไว้ไฮ่ไว้นานะ โอ้ สิลื่นล้มแล้วพี่น้อง นี่ครับ ฝั่งพุ้นกะเป็นรอบๆ เลยครับพี่น้องนะครับ นี่บักขาม นี่ฝั่งพุ้นมันก็หว่านแล้วนะครับ นี่เป็นหอมเมียงรอบเลยครับ นี่ครับ ไปครับ ไปเบิ่งทางหน้าครับ บักขามนะครับ เฮ็ดบักขามแช่อิ่มก็ได้ครับ นี่ครับ นี่กำลังเป็นดอกครับ พันธุ์ฝักใหญ่ๆ ครับพี่น้องนะครับ พันธุ์เกษตรนะครับพี่น้อง นะครับ ตาเพิ่นก็ปลูกรอบนี่แหละครับพุ้นน่ะ ยาวไปฮอดหัวนาพุ้นนะครับ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บักนัดก็มีครับ นี่ครับ เพิ่นผูกไว้ครับ บักนัดหรือว่าสับปะรดเฮานี่แหละครับ นี่ครับ หญ้าก็บ่ได้ตัดพี่น้อง มันยาวแล้ว นี่ครับ นี่ครับ บ่ได้ซื้อได้หาแล้วครับพี่น้องครับ ตาเพิ่นขยันครับ เพิ่นเฮ็ดไว้ นี่ครับบรรยากาศ ไปทางหัวนาพุ้นล่ะครับ หน่อไผ่บงหลายครับ ต้นนี้ดอกดกพี่น้อง นี่ครับ หมากเขาสิใหญ่ๆ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ หมากเก่าเขาด้วยครับ นะครับ หมากบักใหญ่นะครับ เฮ็ดบักขามแช่อิ่มก็ได้ครับ นี่ครับ เป็นดอกธรรมชาตินี่ เป็นดอกเป็นหมากน้อยแล้วเนี่ย นี่ครับ เอา นี่ก็หัวนาแล้ว หนึ่งกอ สองกอ สามกอ หลายกออยู่นี่ นี่ก็แม่น ปะ หากันพี่น้อง เช้าๆ นี่ครับพี่น้อง มาฮอดกอแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ มีอยู่ ตัดไปหลายรอบแล้วพี่น้อง นี่หน่อบักใหญ่ๆ นี่ครับ พี่น้อง ไม้เปรี้ยวครับ นี่ครับ หลายหน่ออยู่ นี่สิเริ่มตัดแล้วครับนี่ นะครับ หลายหน่ออยู่ นี่ก็หอม หลายหน่อหลายกออยู่พี่น้อง เอามาตัดกันครับ นี่ครับ ตัดออกพี่น้องเอ้ย โอเค อีกหน่อหนึ่ง โอเค มา หน่อนี้ ครับ โยนลงพุ้น โอเค ตามไปก่อนครับ ก็เอาได้อยู่ ตัดไปสองชุดแล้วครับ สองชุดแล้ว โอเค อันนี้ไว้ก่อน หน่อยาวบ่พี่น้อง เอาหน่อสั้น มันบ่ได้มาหลายมื้อ เอา ทำนี่ต่อไปก่อนครับนี่ นี่ครับ หน่อยาวนี่ครับ หน่อยาวมันบ่ให้มันคือเป็นกอแล้วครับนี่ พอเอาไปหลายชุดแล้ว นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ โอเค ไป เอาครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ หน่อไม้มันก็หลายรุ่นแล้วเนาะ นี่ครับ ตามันก็ทันได้หว่านนะครับ ตรงทันได้ไถอยู่นะครับ ตรงกลางๆ นะครับ นี่ครับ นี่ก็กอนี่ มันเอาสองชุดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ พอไปเฮ็ดหน่อไม้เปรี้ยวครับพี่น้อง นี่ หน่อมันก็บ่งามคือรุ่นแรก นี่ครับ นี่มันรุ่นสองรุ่นสามแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ กอ เนี่ยก็สิมาปอกก่อนครับพี่น้อง ปอกแล้วจังสิไปย่ำครับ เอาเข้าบ้านมันสิหนักครับ นี่ครับ หน่อมันกำลังซ้อนขึ้นมาอีกครับ นี่ครับ น่าจะเป็นรุ่นสามแล้วครับ นี่ครับ เพิ่นก็คือเป็นกอ เพิ่นสิบ่ให้ไว้หลายแล้วครับ ให้ไว้ให้มันเป็นลำแหน่ บ่หลายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นฮ่อมเมียงครับ ฮ่อมเมียงรอบๆ นะครับ นี่คืออีกเจ้าหนึ่งครับ นี่ครับ ทางนี้เพิ่นก็หว่านแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศต้องไฮ่ต้องนาพี่น้อง หน้าตานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ยาวไปฮอดพุ้นละ ฮ่อมเมียงอ้อมๆ ครับ ก็บ้านๆ นะครับเนาะ โดนๆ ในท้ายคลิปเบิ่งพี่น้อง มา กลับไปกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ ตอนไปปอกเปลือกแล้วก็ไปวิธีการทำหน่อไม้เปรี้ยว หน่อไม้ดองนะครับ หน่อไม้ส้มนะครับ เฮ็ดจั่งใดได้กินเร็วครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวปอกทางนี้ก่อน จั่งสิไปเอากอทางออกอีกจักสองกอครับพี่น้อง โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับผู้ติดตามนะครับพี่น้องเนาะ โดนๆ จั่งถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งทีนึงครับ คลิปหน้าเจอกันครับผม